เราก็มาส่งทีมงานนะกลับ นะ เอฟ ซี
จะร้องไห้คิดถึง
โอ้จะร้องไห้คิดถึงทุกคืนเลยเหรอ
ใช่
อืม
โทรมาโทรมาเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะ
นี่นะ เอฟ ซี ก็
โอ้พี่นายก็ร้องไห้เหมือนกัน
โอ้โหน้ำตาไหลพรากของ
ไม่ได้
ดีใจ
ความเป็นพ่อ
ดีใจลูกได้ลูกกลับบ้านวันนี้
ในที่สุดวินาทีสำคัญ
อืม ไม่ได้อยู่กินข้าวด้วยเด้อ
โอเคไม่เป็นไร
โอเค
เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยกิน
อือฮึ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอยู่กินช่วงเที่ยงเอาช่วงช่วงเย็นอาจจะสไตล์เหมือนพี่บ่าวแหละส่วนใหญ่ค่ำๆแบบนี้ก็เราก็อยากกลับบ้านตัวเองเนาะ
ใช่ อ่าฮะ
เอออาจจะไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยช่วงเย็นนะ
ใช่
อืม ไปกินก็กินในช่วงกลางวันนั่นแหละ
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้น่าจะมีภารกิจต้องไปดูอาการแม่ใช่ไหม
ครับผม ใช่เดี๋ยวไปดูแม่ด้วย
ผมก็ลืมถามอยู่ๆขับรถออกไปก็เอ๊ะนึกว่ามีอะไรด่วนหรือเปล่าเนาะ
ธุระตอนเที่ยงเนาะ
อ๋อ
ใช่
อืม
เราก็นึกว่าเออโอเคแต่ก็
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มา
ดูแลตัวเอง
โอเค
กินด้วยกัน
ดูแลคุณแม่คุณด้วยนะ
อือฮึ
ครับผม นะเจอกันพรุ่งนี้
เอิร์ธ
โอเค
บาย
อืมน้องเอิร์ธร้องไห้แล้ว
โอ้โหร้องไห้น้ำตาไหล
เฮ้ยพี่นาย
นะฮะ
วันนี้น้องเอิร์ธกินข้าวห้าจานนะตอนเที่ยง
เหรอ อืม
ห้าจานจริงๆ
หาห้าจานเหรอ
จะได้กลับบ้านไงดีใจมีความสุข
อืม เติมเติมห้าครั้งเลย
อืม
โอ้โหสุดยอด
อ่า อร่อย
ซัดเต็มที่เลย
อ่ะโอเค
ฝีมือน้องปอนไง
ฮะ
น้องเอิร์ธจัดเต็มเลย
ฝีมือน้องปอนเหรอ
ฝีมือน้องปอน
อ๋อคั่วกลิ้งอะนะ
ใช่
อืม อืมแสดงว่าอร่อย อืมก็กลับบ้านนะ เอฟ ซี หลังจากไปส่งที่นอน นะ น้องปอน แล้วก็น้องไอซ์นะ พอเดินทางกลับนะ เอฟ ซี นี่น้องเอิร์ธก็ยอมกลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชม <coughs> หลังจากที่ให้พี่เอกเกลี้ยกล่อมเนาะ ไปไปกลับไปอยู่บ้านตัวเองนะ เอฟ ซี ไปอ่าไปทำงานเนี่ยเจอกันแค่หน้างานก็พอ นะ ส่วนช่วง เช้าช่วงอะไรค่อยออกมา ถ้าไม่ออกมากับผมก็ออกมากับพี่บ่าวก็ได้ นะ ไปทำงานเจอกันเฉพาะ พอ นะฮะ ช่วง กลางคืนก็ให้ความเป็นส่วนตัวของพี่เอกนะ ครอบครัวเขาใน เอฟ ซี ผมก็เกรงใจเขาแหละก็เลยให้พี่เอกช่วยคุยให้นะ เออเกรงใจพี่เอกแหละ ก็เลยให้ช่วยคุยให้ก่อน น้องก็ยอมกลับบ้านใน เอฟ ซี ก็เดินทางกลับบ้านพี่น้อง ก็กลับค่ำๆพอดีนะ เอฟ ซี ไม่ได้อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันเนาะ พอดีว่าเมื่อกี้ซื้อนมนะฮะซื้อนม เอาไปฝากแม่นะ เอฟ ซี เออกลับไปดูอาการแม่ด้วย เนาะอาจจะไม่ได้อยู่สุงสิงกับเพื่อนเท่าไหร่นะ เอฟ ซี แม่หายดีอะไรก็ อาจจะได้กินอยู่นะกินข้าวเย็นกินข้าวเที่ยงด้วยกันอยู่ แต่ส่วนใหญ่ช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้ผมอยากกลับบ้านไปพักผ่อนแหละนะ เอฟ ซี อยากอยากจะกลับบ้านไป อาบน้ำเย็นๆนอน นะ อาจจะไม่ค่อยได้กินข้าวเย็นด้วยกัน นะฮะกินก็เป็นข้าวเที่ยงเนาะ นะครับข้าวเย็นก็ให้น้องๆทำกิน กับพี่อีกแล้วกัน ก็ผมบ้านอยู่แค่นี้เองก็เหมือนพี่บ่าวแหละถึงตอนเย็นปุ๊บพี่บ่าวก็อยากกลับบ้านตัวเองอะ ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะ เอฟ ซี โอ้เขามาตัดต้นไม้ขวางไว้อย่างนี้เลยเนาะ โอเคครับผมก็ขออนุญาตเดินทางกลับนะ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ